สวัสดีครับมาดีเคฟิตนะครับ วันนี้จะพามาเก็บจอกนะครับ ให้กุ้งก้ามแดง มาตามมาเลย อ่ะมีอุปกรณ์ด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นเหล็ก ผมทำมาไว้สำหรับเกี่ยวจอกนะครับ ตามมาเลยครับ นี่นะครับ จอกสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ รากยาวมากเลยนะครับ ตัวนี้นี่เขาจะชอบมากครับเป็นอาหารที่เขาชอบมาก แล้วก็ ตัวจอกนี่ก็จะกันแดดได้ ส่วนรากนี่ก็จะเป็นที่หลบให้เขาด้วย เวลาเขาลอกคราบลอกอะไร จะเป็นที่เครื่องป้องกันตัวเขานะครับ ให้เขาหลบให้เขาซ่อน เดี๋ยวผมจะเก็บจอกเลย ง่ายๆครับ อ่า โอเค นี่ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อน ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่า Facebook ก็ กุ้งก้ามแดงอุบลฟาร์มมาดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเวลาเก็บก่อน จอก